ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ หน่อไม้กินกับข้าวเหนียวแซ่บเนาะค่ะ อืม แล้วเราก็กิน นี่คุณยายเอามาให้ค่ะ ยายน้องนาวา ไข่เค็ม ไข่เค็มที่เขาซื้อมาฝาก แล้วเราก็กิน นี่คุณยายเอามาให้ค่ะ ยายน้องนาวา ไข่เค็ม ไข่เค็มที่เขาซื้อมาฝาก ร้อน สดน้ำฝนตกแห้งครับ มีแห้งกล่อง มันนี่บ่มีข้าวเหนียวอ่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ หน่อไม้กินกับข้าวเหนียวแซ่บเนาะค่ะ อืม แล้วเราก็กิน แล้วเราก็กิน ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค ฝนตกแห้งครับ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ โตโน่รับ แล้วเราก็กิน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคน ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ร้อน สดน้ำฝนตกแห้งครับ มีแห้งกล่อง มันนี่บ่มีข้าวเหนียวอ่ะ โตโน่รับ มีแห้งทอง หมูสับบดเองด้วย ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคน ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน โตโน่รับ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ หน่อไม้กินกับข้าวเหนียวแซ่บเนาะค่ะ อืม สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจอ่ะ มีแห้งกล่อง มันนี่บ่มีข้าวเหนียวอ่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค หน่อไม้กินกับข้าวเหนียวแซ่บเนาะค่ะ อืม คลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะค่ะ หน่อไม้อ่อนๆจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ร้อน สดน้ำฝนตกแห้งครับ นี่คุณยายเอามาให้นะ ยายน้องนาวา ไข่เค็ม ไข่เค็มที่เขาซื้อมาฝาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค โตโนรับ นี่คุณยายเอามาให้นะ ยายน้องนาวา ไข่เค็ม ไข่เค็มที่เขาซื้อมาฝาก แล้วเราก็กิน ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค หน่อไม้อ่อนๆจ้ะ ร้อน สดน้ำฝนตกแห้งครับ ร้อน สดน้ำฝนตกแห้งครับ หน่อไม้อ่อนๆจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคน ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคน ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคน ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ฝนตกแห้งครับ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ซุปซุปหน่อไม้แกงจืด นาวาบอกอยากกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจอ่ะ ร้อน สดน้ำฝนตกแห้งครับ